วันนี้ใส่เสื้อสีสดใสจ้ะ สีชมพงชมพูแบบนี้ไม่ต้องสงสัย วันนี้วันอาทิตย์เนาะ แต่คลิปนี้มาตัดทีหลังจ้ะ นี่ก็จะเตรียมตัวขึ้นไร่กัน ระหว่างขึ้นไร่ก็แวะเนี่ยจ้ะ ทางขึ้นไร่เนาะ มันก็จะเป็นภูขอกภูเขา มีดงขนงขนุน เขาตัดหญ้างามจ้ะ มีแม่นงแม่น้ำ มีห้องนงห้องน้ำอะไรเรียบร้อย เหมาะแก่การกางเต็นท์เป็นอย่างยิ่ง นี่ก็เป็นเวลา 10 โมงเนาะ 10 โมงนี่ฉันไปนั่งกินข้าวกับพ่อหมีนี่อากาศยังเย็นอยู่เลยนะ กับคงกับข้าวก็เป็นแบบบ้านๆ จ้ะ ราคาไม่แพงมาก รสชาติก็พอใช้ได้เนาะ มีกาฟงกาแฟสดให้บริการด้วย ใครสนใจก็ไปได้เด้อ กางเต็นท์คนละ 100 หัวละ 100 จ้ะ มีห้องน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เมื่อกี้ก็จะเป็นซุ้มจ้ะ เขาขายอาหาร ขายแบบบ้านๆ เองเลยจ้ะ กับข้าวแม่ค้าให้เยอะ ฉันก็ซื้อหอยทอดขึ้นมากินบนไร่ดากล่องนึงเนาะ พอจะมาถึงก็สัญญากับหมาไว้ว่าจะเอาอาหารหมามาให้เนาะ ก็เลยติดอาหารหมามาแล้วก็เทใส่กล่องให้มันกินเนาะ สงสัยฉันจะเทมากโพด ไม่ได้ดูตัวหมาเนาะ หมากินไม่หมด พอจะให้อาหารหมาเสร็จสรรพแล้วก็จะเดินมาดูต้นทุเรียนจักหน่อยจ้ะ ว่าใส่ปุ๋ยครั้งที่แล้วมันเป็นยังไงดึง ก็วันนี้ก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะ แล้วก็เดินไปดูสำรวจก่อนว่ามีมะลงแมลงอะไรกินไหมเนาะ ตามสัญชาตญาณคนมาดูต้นไม้นั่นแหละจ้า พอจะเดินดูได้สักสี่ห้าต้นก็จะทำการไปปลูกกล้วยก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ปุ๋ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร่อนใหญ่ ได้กล้วยมาจากใต้จ้ะ มาสี่ต้นเลย เอามาปลูกข้างบนสองต้นเนาะ เขาบอกว่าต้นพันธุ์ เอ้ย ไม่ใช่ต้นพันธุ์ว่าดิ กล้วยพันธุ์เตี้ย กล้วยพันธุ์เตี้ยก็จะต้นประมาณนี้อะเนาะ น้องขุดมาให้สี่หน่อ ปลูกกับบ้านสองหน่อ แล้วก็มาปลูกบนไร่สองหน่อเนาะ หน่อก็จะประมาณนี้จ้ะ มาถึงฉันก็จะตัดรากกล้วยออกให้หมดเนาะ แล้วก็ฉันก็จะอยากให้มันออกปลีทางไหน ฉันก็จะหันด้านนั้นออกมาจ้ะ แล้วฉันก็เอาดินที่ขุดออกอะถมลงไป แล้วก็เหยียบให้มันแน่นๆ แบบนี้นี่นะ เอาให้มันแน่นเลยนะ แต่ไม่ต้องถมโคลนเยอะเนาะ เราก็จะถากๆ หญ้าข้างๆ ออก เพื่อกันศัตรูพืชเนาะ พอจะเสร็จแล้วก็เอามีดจ้ะ ปาดยอดมันออกจ้ะ แล้วก็ฟันๆ ยอดมันไว้ตรงโคนนั่นแหละเป็นอาหารเนาะ เป็นปุ๋ยให้มัน พอถ้าฉันปลูกกล้วยเสร็จ พ่อหมีก็เสร็จพอดี เดินหอบแฮกๆ มาก็ตรงกะเที่ยงพอดีเนาะ กับข้าวก็ไม่ได้ซื้ออะไรขึ้นไปจ้ะ ก็แวะซื้อหอยทอดร้านที่แวะมาเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละ ได้หอยทอด ได้แหนม ได้ลูกชิ้นมาจากเซเว่นเนาะ ก็จะมากินกันแค่นี้แหละจ้ะ แล้วก็จะมีกล้วยหอม มีอะไรเอามาจากข้างล่างนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ห่อข้าวมาเนาะ ก็จะแวะพักเที่ยงกินอาหารกันตามภาษาเนาะ มีอะไรก็กินอันนั้นจ้ะ ง่ายๆ เนาะ ไม่ได้เตรียมตัวไง ตอนแรกกะว่าจะขึ้นมาแล้วจะออกไปหาอะไรกิน คราวนี้เห็นพอมีของก็เลยไม่ได้ออกไปหาซื้ออะไรกินเนาะ กินตามที่ของมี พอจะกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ฉันก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยทุเรียนต่อจ้ะ วันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ตัวสตาร์เกิลจีจ้ะ ก็คือใส่กันแมลงดินเนาะ ก็จะใส่อย่างนี้ค่ะ วนลูปไป ก็จะถ่ายมาให้ดูแค่นี้แล้วเนาะ เหนื่อยเหนื่อยจ้ะ ถ่ายไม่ได้ละ <laughs> ได้มานิดหน่อย อันนี้ก็สภาพหลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนาะ ทุกต้นทุกตอ ก็จะเหนื่อยประมาณนี้จ้ะ ก็จะมาขอนั่งพักก่อนเนาะ แล้วก็จะเก็บของขึ้นรถกลับบ้านแหละ ก็จะมานั่งเม้ามอยก่อน เหนื่อยเนาะ หายใจไม่ทันเนาะ นานๆ เองทำที นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยหมาตัวนี้มันก็จะมานั่งเฝ้ารออยู่แบบเนี้ยจ้ะ พอฉันขึ้นมานะมันก็จะตามมานั่ง ไปตรงไหนมันก็ตาม เองเดินใส่ปุ๋ยมันก็ตามจ้ะ เออ สงสารตะเกาะ